กลิ่นกำยานจางๆลอยปะปนกับกลิ่นเปียกชื้นของไม้เก่า เสียงฝนตกกระทบหลังคาใบไม้เหมือนเสียงลมหายใจของวิญญาณ แสงไฟจากเทียนเล่มเดียวส่องไหววูบในศาลาเงียบสงัด สารวัตรปกรณ์ยืนอยู่กลางห้องมือข้างหนึ่งถือไฟฉาย อีกข้างหนึ่งเปิดบันทึกคำให้การเก่า หาหะ บันทึกของเด็กสาวคนที่หกที่หายตัวไป เขาให้พวกเราสวดมนต์ในห้องใต้ดิน เสียงจากเครื่องอัดเสียงเก่าๆแทรกเข้ามา แต่พอถึงคืนที่สามมีเสียงคนกรีดร้องแล้วทุกอย่างก็มืดลง ปกรณ์หันไปมองบานประตูไม้ที่มีคราบดำประหลาด เขาเปิดมันออก บันไดไม้ลั่นเอียดดังตามแรงก้าวลงไปข้างล่าง กลิ่นอับเข้มข้นกว่าเดิม เย็นเยียบจนลมหายใจกลายเป็นไอ ใต้ศาลาเป็นห้องโล่งผนังเต็มไปด้วยยันสีแดงเลือด บนพื้นมีกองผ้าสีเหลืองปูซ้อนกันหลายชั้น ปกรณ์ก้มลงเปิดผ้าแต่ละชั้นออกช้า หาหะ เล็บมือเล็กๆโผล่มาจากกองผ้าชั้นล่างสุด เขาชะงัก หัวใจเต้นแรง หญิงสาว นอนนิ่ง ดวงตาเบิกโพลง ริมฝีปากมีเศษดินและเกสรดอกไม้ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง ปกรณ์หันขวับ พระสงฆ์รูปหนึ่งยืนอยู่เงียบ หาหะ ดวงตาทอดมองด้วยแววสงบ โยมไม่ควรมาเห็น พระพูดด้วยเสียงเรียบ ปกรณ์ยกไฟฉายขึ้น แสงสะท้อนเงาบนผนังเผยให้เห็นรูปวาดประหลาด ร่างหญิงสาวสิบสามคนถูกวาดเป็นวงกลม ตรงกลางวงมีพระสงฆ์นั่งสมาธิยิ้มอยู่ ภาพนั้นสดชัด เหมือนเพิ่งวาดเมื่อคืนนี้ พระเดินเข้าใกล้ กลิ่นเลือดสดโชยเข้าจมูก มือของพระเปื้อนสีแดงจนหยดลงพื้น ปกรณ์ชักปืนขึ้น แต่เสียงกระซิบเบาๆดังรอบตัว หลายเสียง เสียงผู้หญิง ช่วยด้วย พวกเราอยู่ที่นี่ เขาโกหก ผนังเริ่มสั่น เย็นสีเลือดขยับไหว พระสงฆ์เงยหน้าขึ้น ดวงตาเปลี่ยนเป็นดำสนิท ริมฝีปากของเขาแย้มยิ้มกว้าง เผยให้เห็นฟันที่เต็มไปด้วยคราบสีดำ แสงไฟดับวูบ เสียงกรีดร้องดังลั่นศาลา เสียงกรีดร้องถูกกลืนหายไปในความมืด สารวัตรปกรณ์ควานหาไฟฉาย ปลายนิ้วสัมผัสได้เพียงความว่างเปล่า อากาศรอบตัวเย็นจัด เหมือนถูกจู่โจมจากความว่างเปล่า เขาหอบหายใจ เหงื่อเย็นไหลตามสันหลัง ทันใดนั้น มีบางสิ่งสัมผัสไหล่เขา นิ้วมือเรียวเล็ก เย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง เขาหันขวับ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เสียงกระซิบยังดังอยู่ ใกล้ขึ้น ชัดขึ้น เขาฆ่าเราเพื่อบูชา ให้มันตื่น ปกรณ์ย่อตัวลง ใช้แสงจากไฟแช็กในกระเป๋ากางเกง เปลวไฟสว่างขึ้นเพียงชั่ววินาที พอให้เห็นเงาคนยืนล้อมรอบเขา หญิงสาวในชุดนักเรียน ในชุดมหาวิทยาลัย บางคนสวมชุดนอน ใบหน้าพวกเธอซีดขาว เต็มไปด้วยรอยแผล และดวงตาที่ไร้แวว เขาผงะถอยหลัง เผลอก้าวพลาดล้มลงบนกองผ้า ร่างของหญิงสาวที่ตายและยังคงนอนอยู่ แต่ตอนนี้ดวงตาเธอเคลื่อนไหว มองตรงมาที่เขา กระพริบหนึ่งครั้ง เสียงก้าวเท้าหนักๆดังใกล้ขึ้น พระสงฆ์กำลังก้าวเข้ามา มือทั้งสองเปื้อนเลือดใหม่ มีกลิ่นกำยานแรงกล้า คล้ายจะกลบกลิ่นเน่าในห้องนี้ อาตมาเตือนแล้วว่าโยมไม่ควรมา น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไป ต่ำลึกเหมือนเสียงจากท้องถ้ำ บนพื้นผงขาวๆรูปวงกลมเริ่มเรืองแสง เย็นสีเลือดเปล่งประกาย หญิงสาวทั้งสิบสามคนเริ่มเดินเข้าวงนั้น ขาของพวกเธอแทบไม่แตะพื้น ลอย ช้า หาหะ ราวกับฝันร้ายที่มีชีวิต ปกรณ์พยายามหนี แต่ขาไม่ขยับ เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยแรงที่มองไม่เห็น พระสงฆ์ยืนกลางวง หลับตา สวดเสียงต่ำ บทสวดนั้นไม่ใช่ภาษาบาลี เป็นถ้อยคำแปลกประหลาดที่ฟังแล้วคลื่นไส้ แสงในห้องสว่างจ้า แล้วมืดลงทันที ความเงียบเข้าครอบงำทุกสิ่ง ไม่มีเสียงฝน ไม่มีเสียงลมหายใจ ไม่มีแม้แต่เสียงหัวใจของเขาเอง แล้วก็ปรากฏเสียงหนึ่ง เบาแต่ชัดเจน ตื่นเถิด บางสิ่งตื่นขึ้นจากใต้พื้นดิน แผ่นดินสั่นสะเทือน รอยแยกบนพื้นเปิดออก เผยให้เห็นโพรงมืดมิดที่ลึกเกินจะวัด จากในเงานั้น บางสิ่งกำลังเลื้อยขึ้นมา มีเสียงคล้ายลมหายใจนับร้อยดังสอดประสาน เสียงหัวเราะของหญิงสาวผสมกับเสียงสวดของพระสงฆ์ ใบหน้าของปกรณ์ซีดขาว เขารู้ทันทีว่า เขาไม่ได้อยู่ในการสืบสวนอีกต่อไป เขาอยู่ในพิธีกรรม พิธีที่ไม่เคยมีใครรอดชีวิตออกไปเล่าเรื่อง บางสิ่งที่เลื้อยขึ้นมาจากรอยแยก ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่คน มันไม่มีรูปร่างแน่นอน เพียงเงาดำมืดคล้ายควันหนาทึบ เคลื่อนไหวอย่างมีชีวิต สารวัตรปกรณ์พยายามขยับ แขนขาหนักราวกับหิน ดวงตาเบิกกว้างมองเงานั้นใกล้เข้ามาทุกที เสียงสวดดังขึ้นเรื่อย หาหะ ที่ เร็ว รุนแรง เหมือนจะปลุกบางสิ่งในหัวใจของห้อง พระสงฆ์ลืมตา ดวงตาของเขาไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป เป็นสีดำสนิทไร้ตาดำไร้แวว ราวกับเป็นหน้าต่างที่เปิดไปสู่อีกโลกหนึ่ง ครบแล้วทั้งสิบสาม เขากล่าวเบาๆพร้อมรอยยิ้มพึงพอใจ หญิงสาวทั้งสิบสามยืนล้อมรอบวง มือของพวกเธอประสานกัน เลือดไหลจากปลายนิ้วสู่ยันกลางห้อง และแสงสีแดงก็พุ่งขึ้นราวกับเปลวเพลิง ปกรณ์กรีดร้อง ร่างของเขาลอยขึ้นจากพื้น ไร้แรงต่อต้าน หัวใจเต้นทีก่อนจะหยุดนิ่งในทันที ภายในชั่วพริบตาเดียว เงาดำนั้นพุ่งเข้าสู่ร่างเขา และทุกอย่างก็เงียบสงัด พระสงฆ์หยุดสวด เขาถอนหายใจยาว ใบหน้าสงบ ขณะที่ดวงตาของปกรณ์ที่ควรจะปิดสนิท กลับเปิดขึ้นอย่างช้า หาหะ แต่แววตานั้นไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความว่างเปล่า และบางอย่างที่แฝงอยู่เบื้องหลังความเงียบนั้น คือความหิวกระหาย พระสงฆ์ยิ้ม พิธีกรรมเสร็จสิ้น ร่างหญิงสาวทั้งสิบสามทรุดลงอย่างไร้ชีวิต เสียงฝนกลับมา แต่ท้องฟ้ายังคงไร้เมฆ เงามืดค่อยๆเลื้อยขึ้นผนัง แผ่ขยายออกจากศาลา ไหลผ่านต้นไม้ แทรกซึมไปตามลำธาร เข้าสู่หมู่บ้านเงียบสงบที่อยู่ถัดไป ไม่มีใครรู้ ว่าสิ่งที่ตื่นขึ้น ไม่ได้อยู่ในศาลานั้นอีกต่อไปแล้ว คืนนั้นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงสุนัขเห่า ไม่มีแม้แต่เสียงจักจั่น เด็กคนหนึ่งตื่นกลางดึก เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นหมอกสีดำเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต เลื้อยผ่านทางเดินดิน ลอดใต้ประตูบ้านเรือนทีละหลัง หญิงชราผู้ตื่นมาสวดมนต์ทุกตีสาม ลืมตาแล้วหยุดนิ่ง เธอไม่เห็นอะไร แต่รู้สึกเหมือนมีสายตานับร้อยจ้องมองเธออยู่ ควันดำเริ่มซึมเข้าสู่บ้านทีละหลัง ผ่านรอยร้าว ลอดช่องหน้าต่าง ซึมเข้าโพรงไม้ใต้หลังคา มันไร้เสียง แต่มีอุณหภูมิ หนาวเยือก เย็นแบบที่กระดูกยังสั่นตาม คนแรกที่ร้องออกมาคือเด็กชายวัยเจ็ดขวบ เสียงเขาดังแหลมปนความกลัวสุดขีด ตามมาด้วยเสียงแม่เขา แล้วทั้งหมู่บ้านก็ลุกฮือขึ้น คนเริ่มวิ่ง แต่ไม่รู้ว่ากำลังวิ่งหนีอะไร บางคนกุมหัว บางคนล้มลงและเริ่มชัก บางคนหัวเราะเสียงดังโดยไร้เหตุผล ใต้ศาลาเก่า พระสงฆ์นั่งหลับตา ริมฝีปากขยับเบา หาหะ แต่ไม่มีเสียงใดออกมา เหมือนกำลังพูดกับบางสิ่งที่ไม่อยู่ในโลกนี้ ส่วนสารวัตรปกรณ์ ตอนนี้เขายืนอยู่บนเนินเขา มองลงไปยังหมู่บ้านที่เริ่มจมอยู่ในเงามืด ดวงตาของเขาเรืองแสงสีแดง ไม่มีร่องรอยของมนุษย์เหลืออีกแล้ว ในมือเขามีสมุดบันทึกของหญิงสาวทั้งสิบสามคน เขาเปิดมาหน้าแรก และเขียนชื่อลงไปอีกหนึ่งชื่อ แม่ชีสุภาวดี เสียงกระซิบดังลอยตามลม ใกล้เข้ามาทุกที เสียงที่ไม่ได้พูดด้วยปาก แต่ดังก้องในจิตใจของทุกคนที่ได้ยิน ยังไม่ครบ ยังไม่พอ มันยังไม่อิ่ม สายลมที่พัดผ่านกลายเป็นเสียงคร่ำครวญ เหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่ในป่า บางครั้งเบา บางครั้งแหลมสูงจนบาดหู แม่ชีสุภาวดีนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิเงียบ ดวงตาเธอหลับแน่น ริมฝีปากขยับบทสวดเก่าแก่ แต่เธอรู้ พลังบางอย่างกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ แสงเทียนดับลงโดยไร้ลม อากาศในห้องเริ่มหนัก เหมือนมีบางอย่างยืนอยู่เบื้องหลัง เธอลืมตาขึ้นช้า หาหะ และเห็นเงาของปกรณ์ แต่ไม่ใช่เขาในแบบที่เธอจำได้ เขายืนนิ่ง ใบหน้าสงบ รอยยิ้มบางบนใบหน้า แต่ดวงตา มันว่างเปล่า เหมือนช่องว่างระหว่างโลก ท่านไม่ควรมาที่นี่ เธอกล่าวด้วยเสียงนิ่ง มือยังคงจับลูกประคำแน่น แม่ชี เสียงเขาแหบพร่า เธอรู้ว่าเราขาดอะไร ทันใดนั้น เงาดำพุ่งเข้าใส่ผนังห้อง เย็นเก่าบนฝาเริ่มไม่ช้า หาหะ เป็นไฟสีดำที่ไม่ให้ความร้อน แต่ดูดแสงสว่างรอบตัวหายไปทีละน้อย แม่ชีหลับตาแน่น เปล่งเสียงสวดเสียงสูง เสียงนั้นก้องออกไปรอบวัด แผ่คลื่นสะเทือนออกเป็นวงกว้าง หมอกสีดำหยุดชั่วคราว ราวกับลังเล แต่ปกรณ์ก้าวเข้ามาอีกก้าว มือเขายื่นออก นิ้วเรียวยาว ปลายนิ้วเปื้อนหมึกสีแดงสด เหมือนเลือด แต่หนืดและเย็น เขาแตะหน้าผากแม่ชี ชั่ววินาทีนั้น เธอเห็นภาพชัดเจน หลุมลึกใต้ดิน ซากหญิงสาวไร้ศีรษะ พิธีกรรม ชื่อ และแผนที่ อาตมาเห็นแล้ว แม่ชีกล่าวเบา หาหะ มันไม่ได้ต้องการแค่ร่าง มันต้องการวิญญาณที่ไม่ยอมจำนน ปกรณ์หยุด เงาดำที่ล้อมรอบเริ่มกระพือราวกับกลัว แม่ชีลุกขึ้นยืน ไฟเทียนในห้องสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง ร่างของเธอสว่างจ้า เหมือนรัศมีสีทองแทรกทุกมุม เงาดำกรีดร้อง ครั้งแรกที่มันส่งเสียง ไม่ใช่เสียงของปีศาจ แต่เป็นเสียงของหญิงสาวสิบสามคน แม่ชีก้าวเข้าไปหา เปล่งสวดมนต์ที่ไม่มีใครได้ยินมานานหลายศตวรรษ ปกรณ์ทรุดลง มือทั้งสองสั่น ดวงตาเริ่มกลับมาเป็นของมนุษย์ เขามองไปรอบห้อง แล้วร้องให้ออกมาเบา หาหะ ช่วยผมด้วย แต่บางสิ่งยังไม่ยอมปล่อยเขาไป แม่ชีสุภาวดีหลับตาอีกครั้ง เสียงสวดของเธอค่อยๆ แปรเปลี่ยน จากบทสวดธรรมดา เป็นถ้อยคำโบราณที่แม้แต่พระผู้รู้ยังไม่กล้าท่อง อากาศสั่นไหว พื้นไม้ใต้เท้าเริ่มสั่นสะเทือน เงาดำที่เคยโอบล้อมร่างปกรณ์ ค่อยๆถอยห่าง มันกรีดร้อง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงมนุษย์ เป็นเสียงที่เหมือนทุกความเจ็บปวดในโลกถูกบีบรวมกัน ปกรณ์ยกมือขึ้นปิดหู แต่น้ำตายังคงไหล ร่างของเขากระตุก คล้ายกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในตัวเอง แม่ชีก้าวเข้าไป ปลายนิ้วแตะกลางหน้าผากของเขา ทันใดนั้น แสงทองพุ่งออกจากปลายนิ้ว ไหลเข้าสู่ร่างของชายหนุ่ม ปกรณ์ร้องออกมาดังลั่น แสงทองแทรกเข้าไปในตา ในปาก ในหัวใจ มันเหมือนมีแสงอาทิตย์พันดวงระเบิดในตัวเขา เงาดำกรีดร้องเสียงสุดท้าย แล้วแยกออกเป็นเสียง พุ่งสลายไปในอากาศ ราวกับควันถูกดูดหายไปในสุญญากาศ ทุกอย่างเงียบลง ราวกับโลกหยุดหายใจ แม่ชีทรุดลง หายใจถี่ เหงื่อไหลเต็มใบหน้า ปกรณ์นอนนิ่งอยู่กับพื้น ดวงตาหลับสนิท ไม่มีร่องรอยของเงาดำเหลืออยู่ แสงเทียนในห้องกลับมานิ่ง บานหน้าต่างเปิดรับลมเย็น กลิ่นดอกไม้ลอยอ่อน หาหะ เสียงนกร้องไกล หาหะ ฟังดูเหมือนทุกอย่างกลับสู่ปกติ แต่แล้ว เสียงหนึ่งเบาแผ่วดังจากใต้พื้นไม้ เสียงของเด็กสาว เสียงที่แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความเศร้า เรายังอยู่ที่นี่ และเขาจะกลับมาอีก แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดผ่านยอดไม้ หมอกสีเทาอ่อนลอยคลุมยอดวัดบนเนินเขา สายลมพัดเบากลิ่นดอกปีบโชยแต่จมูก เสียงระฆังวัดดังกังวานสะท้อนเข้าใจกลางหมู่บ้าน ปกรณ์นั่งอยู่หน้าศาลา ดวงตาเขามองออกไปยังแนวป่าที่เงียบสงบ เงาสีดำที่เคยตามหลอกหลอน มาลายหายไปพร้อมแสงแห่งสติ แต่รอยของมันยังคงหลงเหลือในความทรงจำ แม่ชีสุภาวดีก้าวออกมาพร้อมถ้วยชา ส่งให้เขาด้วยรอยยิ้มเรียบง่าย บางครั้งเราไม่อาจลบความมืดได้ทั้งหมด เธอกล่าวเบา หาหะ แต่เราสามารถป้องกันไม่ให้มันกลืนเราไป ปกรณ์พยักหน้า มือยังสั่นเล็กน้อยเมื่อจับถ้วยชา แต่สายตาเขาแน่วแน่ขึ้น เขาลุกขึ้นมองไปยังผืนป่าด้านล่าง หมู่บ้านเริ่มกลับมามีชีวิต เด็กๆวิ่งเล่นตามทางดิน ชาวบ้านทำบุญใส่บาตร เสียงหัวเราะค่อยๆกลับคืน แต่ใต้รากไม้ลึกลงไปในดิน ยังคงมีบางสิ่งเงียบงันรอเวลา แม่ชีหันกลับเข้าไปในกุฏิ หยิบหนังสือเล่มเก่า พลิกเปิดไปยังหน้าว่างเปล่า และค่อยๆเขียนคำเพียงไม่กี่คำด้วยหมึกแดง อย่าลืมฟังเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน เธอวางปากกา หลับตา และเริ่มบทสวดบทใหม่ บทที่ไม่มีใครเคยได้ยิน บทที่คอยคุ้มกันโลก จากสิ่งที่รออยู่ในเงามืดเสมอ